สบายดีสบายดีพี่น้องวันนี้มาโฟกัสสองสลบับหน้าศูนย์หนึ่งเดี่ยงเราวันนีนน้เราทุกคนวันนี้กะมีเมน,นูคือเกา่าแล้วทุกคนสลับซิมาปีงศึกสีกินนะทุกคนวันนี้เบลล์ร้องคีไปซ่องมื่อละลืมกันระเบอทุกคนได้ยังอยู่ไม่เสียศึกหน้ากับเล่าเองนะทุกคนเล่าเองไม่ตยองซื้อสลับศึกสีมาเนาะของนังเสียบ เสียปีกินนะทุกคนคืออยากคืออยากปีกหรือศีลนะอาจารย์ครเท้ามีตะไปซื้ออ้าวมันเดี้ยวว่าลงทุนมาเห็ดเองกินล้องเบิรงคือเท้ามิตรซื้ออ้าวไปนี้นะลองเห็บปีกินเองมันนี้นะทุกคนหมักหยาบในจังหน่อย ไม่เสียบลูกสีกันนั่งเล้วเองได้ทุกคนเลยกินเองอากาศนันห่อนนะกินปิลูกศิษนันหอนะอากาศนันหอนกินปิ่งลูกศิษย์นันหอนะยไปใส่น้าทุกคนปิดไมหนะะ่ยะอยู่เพื่อนแม่กินนะไหายอยู่แม่ มีเจ้มีเป๊อมีป๊อกนอนกลวยปีเมาแดดเ้มีป๊อกกเมาแล้วเมาแดดเลย่มากี้อะไรมีอะส่ ช่วงสายเืิเนขาเขาจะตำแจ้วมีนอปอกวันไดนกินปักเหียบมมไม่เสียบสิบเล่าเองได้ทุกคนเลยเล่าโดยแม่ไพ่ cô nhai kinh đấy nói kinh đi xịn này <laughs> nói mà kinh เบิ้ดนะทุกคนทะ่งนึ่งจะแหละไปตีเบิ้ลน้อยอยากกินเบิ้ลจะมีปะกินเบิ้ลหวานึ้งที่อีกเท่านะนี่นี่นะทุกคนไปตีนอนทุกคนมั้งปะลุยตีเอาทุกคนสะเลยมักตีจังหอมอืม ไห้ไแห้งๆนะจังจนอยต้องผิดดูๆไงเนะา,าะโมซัลละไหมใหแห้ง นี่แล้วทุกคนห้าห้าอนไก่พฟดเบ่งเตียนใหม่เลียนมกอเปลี่นยเลียนใหม่ใหม่ทุกคนตอนนี้ใหม่แล้วบ่จัก <c oughs> ออก่อน ไม่เล้วไม่แล้วไม่แล้ยบ่ไข่แหงนะทุกคนหมายไปนำกระมิไข่เปนแหง อาอันนี้ใช่บ่อบ้คนออนไร่ใช่กะยังอันมันกะบ้องอ่านาแหละไม่ใช่กยังขึ้ลุกไงขึ้นลุกไงนะมีไงปอกเพรมันไข่มันไข่ขึ้นนอยปาแตงน่อย สีสูชินอ่าิที่ตังกระปุดนมาอนนมีเป้ปากับตังกระปวนชิ้นบอกคนนะไม้ไปนั่งกับมีอะไรก้ในตอนนี้ชิ้นไผ่แนะห้ง ha thăn, ngoái, mày rút đồ mày nè, sú, ca liên sú, phết cho đủ nè tất cả, bởi không nhè, phết cho đủ kiểu á, แกะเามีหมกแตงนะทุกคนมีแต่หมกแตงคิดูดิไหาเดียว กินทะเรียวสกซื้อแไอ้มลงพันธันละพันก็จะขายบ้านะไอ้แน่ น,น,น,นี่นอทุกคนไะลุยบานนี้นี่นอทุกคนข้าปิ้งแล้วหน้าตามันก็จะออกมาเป็นแบบนี่มีมก้าแก้มผ่ากับมีมันแตกนาทุกคนนี่แหวนแจ่วสลัซื้อมาเ,เจลหวานนะทุกคนแจ่วนี่ยไปลุยใะ่ห็น,นไหมครับไ,ไม่มจะปอกจะขัวป่า มาแก้มจี้ดไม่ใส่มันเป็นแบบเจ้าว้าเนาะทุกคนตัวน้นันเป็นแบบยาสูงนว่าเนาะมัเป็นบบค้ามเปียกแม่มีน้อยนี่จะไปไหมได้ละนี่เอาไปดูมัก่อน มาเลยคนเจลมันก็เหรอเฮียคว,ว,ว,วามมาไหมมาลุยเด้่อันี้เด้ดดอหอมมีป๊อกว่าขวบปากว่า,วา,ม,า,วาม,มาทุยคน เนี่แก้มากับมังแต่ฮออนหอนด้วย่ะอาการหอนแหงช่ะอบอ่งแต่ว่าพุน พ้นยุบานเสลถ้าตกจกเถื่าได้ทุกคนหมูอ่ะฟังช่ายเป็นแน่ไดเนาะก่เจ้าแม่่ บางสั่งแหละถ้าตกจ็กเทีย์นะทุกคนมิจฉุคือคือมากแคาไหนแล้วกันแดดหน่องให้ทุกคนฉันหอนอบเบาแห้งแล้วทุกคนนี่ยทางนี้นี่จังหน่อย ไม่ด้อกว คนเดียวมันจะปะ้องใครมัน่ะมันจะป้องยังไปขัวป,ป่าอ่าออเชุกอมาแล้วจนหมายไปไม่ใช่ปุุ๊ก <c oughs> อือแต่ ไม,ม่ในไม้ไม่นะผาแห้งผมตอนสแลปไปอืมฮ้ พันกุ์เรโต้ก็พนธหม่มาวยิกามันกว้างไปบีย่จโบจะไปทางะไรจโบ้นม่แสบปีงแสบหอมนะทุกคนปีง ไก่เอม่ะวุนแท้ไก่ยอะมากองสี่หกแปดสิบสิบหาไม้ทุกคน ่ไปซ่องใหม่ใหม่ที่สอืม mm. เหออแหงทุกคนเหรอตอนนี้ห่อแห้งไก่มันคลานจังเวีย กายผูกจมโบกันอได้ด้วยกันได้่ม Nhạm quá <laughs> Cái mình thân như bữa sao Lưới to mày nha tụi con ừ. Ini pokoknya apa? Hmm, hmm. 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 长成那个样。 Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn แป่อนเป็นเรื่องสิบปสองเหมือนคนจะแหละเป็นเ่องสิบมานไปซ้าย้ดังทุกคนเอี่ยยุ่เหือนี่แหละทีออกโนกับเดี๋ยวแค่พวยุทธจักรมาควานกันมีปะ 宽敞，安放。 ไกะไนออกกัน เขาแน่นกว่าเลยตอนนี้เือมากอืะ

ใจเฟนใจชีม <Come> ่ะืแอบักทุกวน กินมบเบิร์ดนะแม่เจ้าค่ะเมกปอกข้าวกวบปามเมกอกกินมาเดียวไปเลย มันเป็นเจ้าวานนะค่ะ พี่จายิย้มครับอืมอีมันแว่มัน แน่นองนั่งกินบุญแย้วยังม่ช้อนสคะเจแหลบบุญอากินปลาเก่าใหม่ไม่ป้อกินใหม่นึงบ่นนี่หาใหม่มากินมือบละยูละทองตึงละนั่งท่องตึงกินน้ำ S <S <an> อิ่อมพักทุกคนเลยยู่แบบนี้กินสมใจยอยากแล้วเบิดไปเก่าใหม่น่าะสะละนะมันปอกอากัเบิดไปใหม่หนึงช่วงนี้อากาศอุอ๊บเอาห้องอันแห้งนะทุกคนทางมันสะสละมันคึ้นมากือพ้นสิต๊กเนี่ยทุกคนแต่มันกับบนตกแต่ผู้ฟังไทย,ยสิโต๊กอยู่บ่อบบนะอาจสิโต๊กนะทุกคนบางทีเห็นเลบีบางทานทาย,ทายลงน,นะทางเฟสว่าพ้นโต๊กนะทุกคน โอเคนะทุกคนสําหรับคลินิกกับพี่เมียังนาอย่พอกันไม่คิปหน้าเนะาะฝากก็ไลค์ก็แชร์วิจิตตามแสแลนเดอร์บ๊ายบาย